สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมได้ซื้อเบ็ดกับ รอกคันใหม่นะครับ เบ็ด รุ่นโคตรเหนียวนะครับของร้านโอเว่นนะครับ มาดูที่ลาย แปดถึงสิบเจ็ด นะครับ เวทที่ แปดถึงสามสิบ กิโลนะครับ ความยาวอยู่ที่ หกจุดหก นิ้ว รอกเพชรหมุน หมุนซ้ายนะครับทุกคน เดี๋ยวมาดูกันครับ ลืมแนะนำครับ เหยื่อปลอมก็เป็น กบยักษ์นะครับ ตัวนี้ก็
ท้องทะเลนั้นมันก็มีความงามอย่างทันที แต่ความงดงามนั้นใจมันอยู่ที่ใครเป็นคนผู้มองอยู่ไม่ต่างกับคุณที่สวยเดียงนั้น
เป็นไงครับโปรมือใหม่ครับ สายพูแล้วเราจะมาแก้ไขยังไงครับทุกคน มาดูกันนะครับ ว่าจะแก้ไขกันได้ไหม ค่อยๆนะครับ หาปมมันก่อนครับ เราหาเงื่อนได้ก็ค่อยๆหมุนออกมานะครับทุกคน หลังจากที่เราคลายปมได้ก็เราก็หมุนม้วนเก็บกลับมานะครับทุกคน อยู่ในเหตุการณ์ปกตินะครับ พร้อมลุยต่อไปครับ